สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับ อู๋นำไชยเด้อครับพี่น้องครับมาพบกับอู๋นำไชยครับพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็จะมาตามแนวทางเลขสู่พี่น้อง เอฟ ซี ครับก็คือ เลขพ่อสำเนียงครับพี่น้องเนาะเลขพ่อสำเนียงครับทางอำเภอเพ็ญครับ ได้ ไปตามพออยู่หลายงวดเด้อพี่น้องเนาะหลังจากที่ห่างหายไปครับผมงวดสองงวดก็มาตามกันต่อเด้อครับพี่น้องแนวทางของพ่อสำเนียงเนาะพี่น้องเนาะงวดวันที่ หนึ่งเมษายนหกสิบหกเพิ่นจะมีตัวเด่นตัว ดังตัวไหนครับผม ฝากเป็นกำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์ให้กับอู๋นำไชยในเด้อครับผม ไปรับชมรับฟังเลขของพ่อสำเนียง อำเภอเพ็ญกันเลยครับ ครับ ก่อนที่จะไป สวัสดีครับพี่น้องครับผมครับคลิปนี้กะมา พบกับ อู๋นำไชยเด้อครับผมอู๋นำไชยกะจะมีแนวทางเด็ดแนวทางดังมาสู่พี่น้อง เอฟ ซี ครับ คลิปนี้ก็จะเป็นแนวทางของเลข เด่นของพ่อสำเนียงเด้อครับผมพ่อสำเนียงอำเภอเพ็ญครับ อู๋นำไชยก็จะมานำเสนอสู่พี่น้อง เอฟ ซี ครับงวดวันที่หนึ่งเมษายนครับเพื่อได้โชคได้ลาภนำกันเนาะพี่น้องเนาะครับกับบ่ได้ตามเลขพออยู่ประมาณงวดสองงวดนี่แหละครับผมครับงวดนี้ก็ อยากจะนำเสนอครับผมเพื่อเลขพออ่า มา แล้วก็เข้าให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้เฮกันเนาะพี่น้องเนาะครับเอาก่อนที่จะไปเบิ่งแนวทางตัวเลขกับพ่อสำเนียงอำเภอเพ็ญครับลูกหลานอู๋นำไชยก็ขอขอบพระคุณพ่อเด้อครับผมที่เมตตาแนวทางให้กับ ลูกกับหลานอู๋นำไชยส่งต่อพี่น้อง เอฟ ซี ครับ เช่นเคยเด้อครับผมฝากกดติดตามเป็นกำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์ให้กับอู๋นำไชยในเด้อครับผม ไปรับชมรับฟังเลขของพ่อสำเนียงกันเลยครับ พ่อครับ
ครับ
ลูกหลานสวัสดีครับผม
ครับ
ครับสบายดีป่ะครับพ่อ
โอ้สบายดีอยู่เจ้าฮ้อนเหลือเกิน
ฮ้อนข้างนอกพ่อเนาะ ครับ
ไปแบกเพื่อนมาจากในวัดในพิภาษาเขามาไว้วัดเก็บตายบนฮ้อนสักไรอ่ะ
โอ้แบกแบกฟืนมันที่อยู่หลังวัดนั่นบ่พ่อ
เอออยู่หลังวัดแต่มันหมายความว่าเขาที่ มั่งป่าออกเขาเฮ็ดสายไงใส่ยี่มาอะไรเนี่ย
ป้าโถ
เออมองเงาผ่านไปผ่านมา
ไป ไปกันหลายบ่พ่อไปกันหลายบ่ครับผม
คนประตัดเมื่อบ้านเมื่อเมืองรถเรื่องเรื่องเถิดรถเขามืออื่นเขาจะมาสิบพันกว่ารถไม่โค้งไงเนี่ย
โอ้ คักเนาะพ่อเนาะ
มาดุดปลา
โอ้ไปแต่ไปเบิ่งเนาะคือสิเปลี่ยนครับบัดนี้
เฮ้ยแฟนเดือดเดือดเลยบัด
เอ้า บ่มี ดุดสาหม่องที่ไปบ่พ่อให้ใหญ่บ่
เขาที่ขุดสาโครงการของนายกเขาที่ลงเจ็ดเม็ดความเลิกของมัน
ป้าโถ
เขานำเขา
เฮ็ดน้ำประปาหมู่บ้าน
เขาจะ น้ำจืดให้อันหมูหมุนนนจะใส่มันใส่น้ำเจ็บมันบ่ไหวปลูกของบ่ได้
โอ้ครับผม ครับ โอ้
เป็นยังไงงวดนี้
นั่นแหละพ่อครับผมกัเลยสิมา ตามแนวทางของพ่อกับปู่นี่แหละครับผม ครับสู้ให้พี่น้อง
เออ
เอฟ ซี เบิ่งกันว่า ปู่ใดตัวใดมากหรือว่าพ่อใดตัวใดมากครับผมหลักสิบบน
ปูนี่ได้แปดกับศูนย์เพิ่นเด่นแปดงวดนี้เพิ่นซื้อแล้วหลายฟอมอยู่
บนบ่พ่อ
จักสิบนสิล่างเพราะงั้นเพิ่นจับหลักผิดตัวเพิ่นหกกับเจ็ดเพิ่นไปจับหลักหกมันเลยบ่
อ๋อ
มันเลยผิด
อ๋อมันมันมีหกกับเจ็ด
เออหกกับเจ็ดเพิ่นหัน
ครับ
บาดนี้เพิ่นไปจับหลักหกมันเลยบ่มันบ่ถือมันไปออกหลักเจ็ดของเพิ่น
ครับผม
บาดนี้แปดกับศูนย์
แปดกับศูนย์ครับ
อืมเป็นหลักสิบ
ประกบ
ประกบคัดแปดมามันจะได้แปดแปดสามแปดสี่แปดห้าแปดหกแปดเก้า นี่มีเท่านี้
แปดสามแปดสี่แปดห้าแปดหกแปดเก้าครับผม
เออมีเท่านี้ บ่ต้องกลับเลขเนี่ย
ปักหลักสิบหน่วยเลยครับผม
อืม
ไม่ต้องกลับ
เออ
เราเนส
คัดศูนย์มากเลย
ครับผมศูนย์มา
ศูนย์สาม ศูนย์สามศูนย์สี่ศูนย์ห้าศูนย์หกศูนย์เก้า
ศูนย์สามศูนย์สี่ศูนย์ห้าศูนย์หกศูนย์เก้าครับผม
นี่มีมีมีเท่านี้ อืม แต่ว่าเพิ่นเดือนแปด ไปซื้อเพิ่นหลายตัวแล้วล่ะ
ครับ
เพิ่นว่า มันซื้อบ่ถือคักบ่ลงหันเพิ่นว่าเอาหกบ่ซื้อเพิ่นซื้อหกสามจังหวัดเป็นแปดร้อยพุ่นนี่
โอ้ครับผม
มันออกเจ็ดสามเพิ่นบ่จับหลักเจ็ดบ่หัน
ถ้าจับกับเป๊ะเลยทีพ่อ
อืมให้จับหลักเจ็ดเพิ่นก็ได้หลายแล้วป่านนี้เพิ่นจับเพิ่นจับหลักแปดบัด
ครับ เน้นแปดนะครับผม
อืม
เน้นหลักแปด
โดยมากมันไปรางหลายเรื่อง
โอ้เน้นล่าง
อืมเพราะว่ามันเป็นอย่างที่ว่ามันงานมันเจ็ดสามนี่มันไปบนอยู่ดอกแต่ว่าโดนๆประมาณแค่หนึ่งบนมันจากโดยมากมันจะไปล่างมันมา คำนวณมือนี่สิบงวดถอยขึ้นไปมันอยากจะไปล่างถึงเก้างวด
ครับผม อ๋อเน้นล่างครับผม
อืม มันมันจะเป็นรางไหล
ครับ
ก็ก็บน
ส่วนตัวพอเนี่ยมักนำบ่ครับผม
แต่ขั้นหลัก หลัก
ครับผม
อืม เอาก็ว่าหลักนี่มันมันจะเขาตลอดไปหลักมันแต่ว่าจับหลักน้อยถือโพธนา
หลักก็คือ อืม ครับผม
อืม
แปดสามแปดสี่แปดห้าแปดหกแปดเก้าครับผม
อืม
แปดสี่ก็ดับแม่วินแล้ว
เออ
เหลืออยู่ สี่หางครับผม ถ้าถ้าถ้าเลขล่างนะครับผม
เออเลขที่
เลขเลขเลขง่ายพอพร้อมเนาะเลขบนพร้อมนี่แปดสี่นี่ พ่อสำเนียงดับสี่
ตัวตัวเพิ่นเน้นนี่เพิ่นซื้อเน้นแปดหากับแปดเก้าดิ
ครับผมอ๋อเน้นแปดหากับแปดเก้า
อืม แต่เพิ่นซื้อหมดตัวอยู่แต่เพิ่นเน้นตัวนี้สองตัวนี้
หลักศูนย์นี่เพิ่นบ่ค่อยยุ่งเลยติครับ
ทุนก็ซื้อหน่อยเดียวซื้อกันทุนแค่ตัวสองตัวสามตัวอีก
อ๋อกันไว้ครับ
แต่เพิ่นซื้อหมดหมื่นกว่าแล้วล่ะ
โอ้กระแสซีมาแรงนี่พอจะเอาอยู่บ่เนาะงวดนี้
อืม
<laughs>
มากกระทางแต่ว่าคันมันไปล่างบ่ว่ากันเด้คันไปบนยากสุดเลย
ครับผม
อืม
ไปล่างนี่มีสิทธิ์ได้เลยติครับพ่อ
มีติดใจเลยล่ะ
ครับ
แต่ว่างวดนี้มันตายสี่ยังชนะเลยล่ะไปแต่ว่า
ครับ
มันสิมันสิอยู่บ่เมื่อคันมันอยู่แล้วมันไปล่างง่ายพร้อม
หรือไม่ก็ไปหลักร้อยคือยังงวดก้อนหน้านั้นเนาะพ่อเนาะ
อืม
แปด
ที่หลักสิบหน่วยสำหรับผลมันบ่มาเลย
ครับผม
ที่เพิ่นว่ามากก็ฟัง
ครับ
พอทำยังบ่ว่ามานํเพิ่นเพราะว่ามันมันดับคักแล้ว
ครับ ครับ
อืม
นี่แหละครับผม
มันไปล่างบ่ว่ากัน บ่จักว่าล่างมันดับตัวไหนบ่จักแต่ว่า บนบนเนี่ยคือสี่ตัวเดียวเลยล่ะ
สี่ตัวเดียว
เพิ่นว่ามากกระแสแรงกระทางเพิ่น
ครับ
อืม
สำหรับเลขอ่ะ
ปีนึงมันผิดอยู่สองครั้งเท่านั้นเลขชุดเนี่ย
โอ้ครับผม แต่ว่าปีนี้ปี ยังบ่ทันหลุดเนาะพ่อเนาะหลุดไป
บ่บ่หลุดเลย
ครับผมยังบ่ทันหลุดเด้อครับพี่น้องเนาะแต่ว่าปีหนึ่งสิหลุดอยู่
อืม
สองครั้งครับ ปีที่แล้วก็หลุดสองครั้งครับผม
ยี่สิบสี่งวดที่
ปีที่แล้วก็รู้สึกว่าจะหลุดสี่ ช่วง กลางกลางปีว่าครับผม เนาะพ่อเนาะ
ครับ
ก็เป็นห่วงพ่ออยู่ครับผมเห็นโอ้ยอากาศก็ร้อนพ่อก็ยังไปขนไม้ขนฟืนอีกครับ
ครับ <laughs>
<laughs> ไปกับลูกชายป่ะครับผม
ไปผู้เดียวเลยเนี่ย
โอ้เอาหยังใส่มาล่ะครับผม
บ่เอาเขามากองไว้ในวัดแล้วก็บ่มีใส่มาเดียว
โอ้เป็นกองของไผของมันอยู่
เออกองไฟกองมันอยู่
ครับ แม่ว่ารีบไปป่ะครับผม
จักเพราะว่ามันอยู่ของคนละส่วนบ้านของคนละส่วนมุม บ่คงจักว่าคนไปแล้วบ่ไป
เอ้า
แต่ว่าอยู่อยู่ส่วนในคนอยู่ส่วนนอก
ลูกลูกยังเข้าใจว่าเพิ่นนั่นมาตัดอยู่แถวหม่องอาจารย์แตกอยู่เพีย
เออคน
ฮะ
ตัดแถวนั้นล่ะแต่ของเขาไปบ่
บ่พอมาตัดแถวนี้บ่ พออยู่สน
คนเอาหลายหลาย
คนเอาหลายแล้วพอ
อืม
ใหม่มีแต่คักๆเด้อ
เขาตัดไปขายตันละหกร้อยเหลือเขาผู้ใดผู้ละสองสามรถ ที่ผู้เดียวคุณเขาหลายคนเขาจับงัดขึ้นงัดขึ้นไปตั้งขายโลละ
โอ้ ครับ
ตันละหกร้อยเขาจะหลายหลายพัน
เอา แล้วไปแล้วพอครับผม มื้ออื่นไปอีกอยู่ติ
ไปอื่นไปอยู่ไปตอนเช้าหอเที่ยงก็มาหรอก
มื้ออื่น มื้ออื่นมื้ออื่นลุ่นมื้ออื่นลุ่น
อืมเอิ้นรุ่นคน
ครับ ครับเดี๋ยวมีโอกาสขึ้นไปหาคือเก่าแล้วครับพ่อครับ
ครับ
ครับลูกหลาน อูน้ำไส้กับสีรบกวนพอสักนิดเด้อครับผม
ครับ
ครับอยู่ดีมีแห้งเด้อพ่อครับผม
ครับ
ครับพ่อกินข้าวแลงไปครับพ่อนี่
เรื่อง
ครับ
เอาปิ้งปลาที่ก็เลย
เออวิ่งปลาอยู่ห่วยวะครับผม
เออตึกปลายังไงไม่กิน
ครับโอ้น้องกินน้องอยากบ่อึดครับพี่น้องครับเอาพ่ออยู่ดีมีแห้งครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
เอาครับพี่น้องครับผมกับ เป็นแนวทางเลขของพ่อสำเนียงเนาะพี่น้องเนาะเอามาฝากพี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งครับผมเป็นเลขปูคือเก่าแล้วครับผมครับเพิ่นกะเน้นล่างมากกว่าบนเด้อครับผมในชุดนี้ครับ เด่นบนล่างแปดกับศูนย์หลักสิบครับ ประกบกับ สาม สี่ ห้า หก เก้าครับผมก็จะได้ออกมาคือแปด สาม แปด สี่ แปด ห้า แปด หก แปด เก้าครับพอเน้นหลักแปดเด้อครับผม ก็คือตัวเน้นก็มี เด่นสุดๆกับแปดห้ากับแปดเก้าครับผมครับก็บ่ทิมทุกตัวนะพี่น้องเนาะบ่ว่าจะเป็นแปดสาม แปดสี่ แปดหกครับผม ครับนี่ก็คือแนวทางเลขของพ่อสำเนียงครับผมหลักศูนย์ปูกะ กันไว้อยู่ครับพี่น้องเนาะศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์ ห้า ศูนย์ หก ศูนย์ เก้าครับผมหมวดว่างหันปูกะได้หลักมากก็คือหกกับเจ็ดคือกันครับพี่น้องเนาะครับ เอาท้ายคลิปนี้อูนำไชยก็ขออวยพรให้พี่น้อง เอฟ ซี โชคดีเด้อครับผมถูกหวยแล้วเงินไปน้ำกัน หนึ่งเมษายนหกสิบหกสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ